ซูเจ้าผมก็บอกว่าพระองค์ได้ตาทิพย์นะครับ ทำไม ถึง ทักท้วงอย่างนี้ เพราะว่าพระองค์พูดเรื่องแสง ครับ ใช่ไหม อายตนะห้าของเราท่านเนี่ยนะครับ คงเอาหูดูแสงไม่เห็นนะเนาะ เอาจมูก ไปเห็นแสงคงไม่ได้นะครับเอาปากเหมือนกันเอาผิวกายก็ไม่ได้เหมือนกัน งั้นก็ต้องมีตา นะพระองค์ยังบอกว่า พระเจ้าคือแสงสว่าง อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องบอกว่าตาทิพย์แหละครับ นะ ใช่นะ เพราะฉะนั้นพระปัญญา ที่ได้มาจากตาทิพย์นั้น ก็ประเสริฐ จนกระทั่งมาเป็น พระคัมภีร์ไบเบิลได้ อะไรทำนองนั้นนะครับ นะ ก็แปลว่า หูทิพย์ตาทิพย์ได้แล้ว เรามีอะไรอีกไหม ทั้งกลุ่ม โอมเป็นไง กลุ่มโอมเนี่ยก็มีพระฤาษี ฤาษี